จิตใจดีอะไรก็ดีตาม จิตใจดีมนุษยสัมพันธ์ย่อมดีตาม อย่าปล่อยให้นิสัยใหญ่กว่าความสามารถ คนที่จิตใจดีย่อมจัดการเรื่องราวได้ดี ถึงจะเด็ดบัวก็ไม่ช้ำ ถึงจะกวนน้ำก็ไม่ขุ่น จิตใจดีคือทรัพย์ติดตัวที่ใช้ไม่มีวันหมดครับ สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ใจเรานี้ต้องอยู่กับตัวเองข้างในด้วย และต้องนึกคิดต่อคนอื่นข้างนอกด้วย ดังนั้นในการพัฒนาจิตใจ จึงให้เรามีภาวะจิตดี หรือภาวะจิตกุศล ไว้เป็นพื้นฐานประจำตัวทั้งสองด้านคือ ด้านประจำอยู่ข้างใน และด้านแพร่ออกไปข้างนอก ด้วยเหตุนี้จึงมีภาวะจิตดีสองชุดคือ ชุดพัฒนาในตัวห้าอย่างกับชุดแพร่ออกนอกตัวสี่อย่าง แล้วสองชุดนั้นก็เป็นปัจจัยหนุนกัน และการพัฒนาชีวิตของเรา ภาวะจิตดีในชุดตัวได้พูดไปแล้ว ทีนี้ชุดสองที่แพร่ออกนอกตัวสี่อย่าง เราควรมีไว้เพื่อการสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนมนุษย์ และเป็นพื้นฐานของการช่วยให้ผู้อื่นให้พัฒนา พร้อมกันนั้นมันก็แสดงถึงการพัฒนาของตัวเราเองด้วยครับ ธรรมคือคุณสมบัติที่พึงพัฒนาขึ้นไว้เป็นพื้นฐานในการสัมพันธ์ทางสังคม ก็คือภาวะจิตใจที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ซึ่งคนไทยได้ยินชื่อกันจนคุ้น แต่ก็มักเข้าใจคลาดเคลื่อนไปไกลด้วย ในที่นี้จะพูดกันแค่หัวข้อและอธิบายย่อยได้ดังนี้ครับ หนึ่ง เมตตา คือความรัก ความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข ความมีใจแผ่ไมตรี และใฝ่ทำประโยชน์แก่ผู้อื่น สอง กรุณา คือความสงสารอยากช่วยเขาให้พ้นทุกข์ ใฝ่ใจจะปลดเปลื้องบำบัดความทุกข์ยากเดือดร้อนของผู้ประสบทุกข์ครับ สาม มุทิตา คือความชื่นบานพลอยยินดี เมื่อเขาอยู่ดีมีสุข ก็มีใจร่าเริง บันเทิงด้วย ชื่นชมต่อผู้ที่ทำความดีงาม ประสบความสุขความสำเร็จ พลอยเบิกบานยินดีด้วย มีใจส่งเสริม เมื่อเขาทำอะไรอะไรได้ดี มีสุขเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป สี่ อุเบกขา คือความมีใจเป็นกลาง วางตัวตั้งอยู่ในธรรม ตามที่ได้พิจารณาเห็นด้วยปัญญา คือมีจิตเรียบตรงเที่ยงธรรม ดุจตราชูไม่เอียนเอนด้วยรักหรือชัง พิจารณาเห็นกรรมที่สัตว์ทั้งหลายกระทำแล้ว อันควรได้รับผลดีหรือชั่ว สมควรแก่เหตุที่ตนประกอบ พร้อมที่จะวินิจฉัยและปฏิบัติไปตามธรรมครับ รวมทั้งรู้จักวางเฉยสงบใจมองดู ไม่เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซง ในเมื่อไม่มีกิจที่ควรทำ เพราะเขารับผิดชอบตัวได้ดีแล้ว เขาสมควรรับผิดชอบตัวเอง และเขาควรได้รับผลอันสมกับความรับผิดชอบของตนครับ อุเบกขานั้นสำคัญนัก เป็นธรรมที่เชื่อมตนด้านความรู้สึกกับด้านความรู้ จึงมาด้วยกันกับปัญญา เป็นตัวให้โอกาสแก่ปัญญาที่เข้ามาทำงาน จึงดูว่าเฉยเป็นกลาง ตั้งหลักไว้และตั้งหลักได้ คือเป็นเวลาที่ปัญญาจะมองได้แจ่มแจ้งชัดเจนนั่นเอง ใครมีธรรมครบสี่ข้อนี้ ถ้าปฏิบัติถูกต้อง ก็จะมีใจที่แผ่กว้างขวาง ครอบคลุมสรรพสัตว์ หรือคนสัตว์ทุกถ้วนหน้า เป็นจิตใจที่สากล ที่ว่าเป็นสากลครอบคลุมทั้งหมดนั้น นอกจากทั่วทุกตัวคนเสมอกันแล้ว ก็เพราะครบทุกสถานการณ์ ซึ่งมีวิธีดูง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง เมตตา คือมีต่อคนสัตว์ในสถานการณ์ที่เขาอยู่เป็นปกติ สอง กรุณา มีต่อคนสัตว์ในสถานการณ์ที่เขาตกทุกข์เดือดร้อน สาม มุทิตา มีต่อคนสัตว์ในสถานการณ์ที่เขาได้ดี มีสุข เจริญยิ่งขึ้น สี่ อุเบกขา มีต่อคนสัตว์ในสถานการณ์ที่เขาพึงรับผิดชอบกรรมที่เขาทำ การที่เรามีธรรมชุดนี้ สาระก็อยู่ที่ต้องการให้เพื่อนร่วมโลกหรือร่วมสังคมนั้นมีความสุขครับ ให้คนอื่น สัตว์อื่น ทุกคนทุกตนเป็นสุขกับเราด้วย ถ้ามีธรรมชุดนี้ ความสุขของเขาก็จะเป็นความสุขของเราด้วย เช่น เมตตาคืออยากให้เขาเป็นสุข พอเห็นเขาเป็นสุข เราก็เป็นสุขด้วย จึงเป็นความสุขร่วมกัน แล้วก็ชัดด้วยว่า ภาวะที่จิตดีเพื่อสังคมชุดนี้ กลับไปหนุนภาวะจิตดี เพื่อชีวิตให้พัฒนามากขึ้น เช่น เราช่วยเขาได้ เราก็ยิ่งอิ่มใจ ปลื้มใจ มีความสุข แล้วเราก็จะสงบ ทั้งสี่ข้อนี้จะใช้การฝึกสมาธิได้ทั้งหมดครับ ทั้งนี้ไม่ใช่สุขเลื่อยเปื่อย แต่ให้สุขในความดีงามถูกต้องชอบธรรม หรือมีสุขที่เป็นธรรม เฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นความสุขที่เกื้อหนุนการพัฒนาชีวิตของเขาเอง และไม่ใช่สุขเฉพาะตัว แต่เอื้อให้ทั้งโลกเป็นสุขได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ